สวัสดีครับชาวไซก้อยทุกท่านนะครับกลับมาเจอผมเหมือนเดิมตรงนี้กับการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบเนื้อๆเน้นๆวันละสามคู่เราเจอกันตรงนี้ทุกวันนะครับแล้วก็เหมือนเดิมตรงนี้ต้องขอบคุณสำหรับ พักยกเจ็ดสิบเจ็ดด้วยนะครับขอบคุณที่ทำให้เราได้มาเจอกันทุกวันแบบนี้นะครับวันที่สามคู่เนี่ยเอามาจากสามลีกในยุโรปเลยดูคู่แรกไปดูที่ บุนเดสลีกาเยอรมันกันก่อนในเวลาตีสองครึ่งนะครับไปดูเวเดอร์เบรเมนครับทีมอันดับเก้าวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางไมนซ์ทีมอันดับหกนะครับโดยคู่ที่เจอมาเกมล่าสุดเนี่ยเป็น เบรเมนชนะ สองหนึ่ง นะครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันนะครับเบรเมนไม่มีชนะเลยนะครับมีการเสมอสองแล้วก็แพ้สามครับเกมล่าสุดเสมอทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มา สองสอง ครับส่วนทางไมนซ์เนี่ยชนะสามแพ้สองครับเกมล่าสุดเอาชนะสตุตการ์ดมาสวยงามเลย สองศูนย์ ครับไปดูที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับ เบรเมนวันนี้ตรงกลางจะมีทางเดริกโคนนะครับโดยหน้าเป้าจะเป็นทางมาวินดุกส์ครับส่วนทาง ไมนซ์จะมีทางอีจาซุงกับทางอามินซิปนะครับเป็นแนวร่วมในการเล่นแนวรุกให้กับทางไมนซ์นะครับก็ต้องบอกว่า เบรเมน drop ลงหนักเลยนะครับสี่เกมหลังไม่มีชนะใครเลยนะครับเกมนี้วันนี้ยังต้องขาดแยนสเตทมิดฟิลด์ตัวเก่งไป รับรองว่าเกมตรงกลางน่าจะมีสะเทือนพอสมควรครับส่วนทางไมนซ์เนี่ยกลับมาชนะเกมได้ในรอบสามเกมหลังเนี่ยน่าจะเรียกความมั่นใจขึ้นมาได้เยอะเพราะฉะนั้นดูแล้ว ภาพรวมดูพร้อมกว่าและกำลังคึกกว่าครับผมมองว่าไมนซ์มีดีพอจะบุกมาเชือดเอาชนะ เบรเมนได้เลยถึงบ้านครับ สองหนึ่ง ครับ คู่ที่สองไปที่คาโชเซราอิตาลีนะครับเวลาตีสองสี่สิบห้านะครับดูปาม่าครับทีมอันดับสิบหก วันนี้จะเปิดบ้านเจอทางเลเช่ทีมอันดับสิบแปดครับอันดับใกล้เคียงเลยนะโดยคู่ที่เจอกันเกมล่าสุดเสมอกัน สองประตูต่อสองครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันนะครับ ปาม่าชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองครับเกมล่าสุดแพ้มิลานมา สามสอง นะครับส่วนทางเลเช่ ชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามครับเกมล่าสุดแพ้อินเตอร์มิลานมาเละเหมือนกันครับ สี่ศูนย์ ครับไปดูที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับปาม่าวันนี้ตรงกลางมีเดนิสมันนะครับโดยหน้าเป้าจะเป็นทางมิลันยูลิชครับส่วนทาง เลเช่ตรงกลางมีซานดิเอโกเปียรอตตินะครับโดยหน้าเป้าจะเป็นทางเตเต้โมเรนเต้ครับก็ต้องบอกว่า ปาม่ากำลังอยู่ในสภาพที่แย่หนักเลยนะครับไม่ชนะใครมาสี่เกมติดแต่ว่าเกมในบ้านยังพอขายได้นะครับ ห้าเกมหลังเนี่ยยังมีชนะได้ตั้งสองเกมนะครับส่วนทางเลเช่เนี่ย ระดับใกล้เคียงกันแต่ว่าภาพรวมดูฟอร์มแย่กว่าด้วยซ้ำไปนะครับแล้ววันนี้ต้องมาเยือนอีกต่างหากมองว่า ปาม่าน่าจะด้วยความเป็นเจ้าบ้านแล้วนะฮะแล้วก็น่าจะมั่นใจกว่าด้วยน่าจะ ขอเชื่อใจเจ้าบ้านดีกว่าครับผมมองว่าปาม่าน่าจะผ่านได้ด้วยการเปิดบ้านเอาชนะเลเช่ สองหนึ่ง ครับ คู่สุดท้ายไปที่ลาลิก้าสเปนกันในเวลาตีสามนะครับไปดูเลกาเนสครับทีมอันดับสิบหกวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางราโยบาเยกาโนทีมอันดับเจ็ดนะครับโดยคู่ที่เจอกันมาเกมล่าสุดเสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมเลกาเนสดีเลยนะฮะ ไม่มีแพ้เลยครับ ชนะ สาม เสมอ สอง ครับ เกมล่าสุดเสมอทางแอตเลติกบิลเบา ศูนย์ศูนย์ ครับ ส่วนทางราโยบายากาโนเนี่ย ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ครับ ไม่เร็วเหมือนกันครับ เกมล่าสุดเอาชนะกิโดน่ามา สองหนึ่ง ครับ ไปดูที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับ เลกาเนสที่ตรงกลางมีเซดูบาซิเซ่นะและหน้าเป้าจะเป็นทางดานี่ราบาครับส่วนทาง ราโยเนี่ยตรงกลางจะมีทางอูไนโรเปสครับและหน้าเป้าจะเป็นทางแรนดี้เอเตกาครับก็ต้องบอกว่า เลกาเนสฟอร์มไม่เลวแล้วแต่แปลกตรงที่พวกเขาเล่นในบ้านไม่ค่อยดีนะครับสี่เกมหลังเนี่ยแพ้ถึงสามเกมแล้วก็โดนยิงกระจายเลยนะผิดกับทาง ราโยบาเยกาโน่ครับนี่ก็มาแปลกครับเล่นเกมเยือนเก่งเหลือเกินนะครับสี่เกมหลังไม่มีแพ้นะครับแล้วก็ยิงเยอะด้วยนะฮะ มองภาพรวมด้วยอันดับและฟอร์มการเล่นเนี่ยไม่ต้องคิดมากเลยครับผมมองว่าราโยบาเยกาโน่นะฮะแม้ว่าจะเป็นทีมเยือนแล้วเลกาเนสจะดูดีแต่มองว่าราโยเนี่ยมาตรฐานสูงกว่าครับน่าจะดีพอจะบุกมาเชือดเอาชนะทางเลกาเนสได้ถึงบ้านเลยครับ หนึ่งศูนย์ ครับสรุปทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับคู่แรกครับบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับเบรเมนครับจะเปิดบ้านแพ้ทางไมนซ์ หนึ่งสอง ครับ คือสองปาม่าครับที่กาโชเซไอเตลี่ครับจะเปิดบ้านเอาชนะเลเช่ได้ สองหนึ่ง และคู่สุดท้ายครับที่ลาลิกาสเปน เลกาเนสครับจะเปิดบ้านแพ้ทางราโยเบกาโน ศูนย์หนึ่ง ครับ แล้วอย่าลืมกันนะครับ support กันเป็นกำลังใจให้กันอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์พวกเราไซก้อยด้วยนะครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลสนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้วพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่วันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ